เทพพิชิตศึกตอนเข่นฆ่าสังหารสิ้นพลันได้ยินเสียงตวาดก้องประกายกระบี่สายหนึ่งคล้ายรุ้งยาวสายยาวเหยียดพุ่งว่ามาจากด้านข้างเตียลักกวาดตามองเห็นบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งคุมกระบี่พุ่งจู่โจมมาถึง คนลงมือคือปึงซ้องยี่เองสภาวะกระบี่ปึงซ้องยี่ทั้งรวดเร็วทั้งดุร้ายขู่ขวัญเตียลักจนไร้ย่อนยอพึ่งตะลึงหลานวูบกระบี่ยาวก็ฟาดฟันมายังหว่างเอวดุจสายฟ้าได้ยินเสียงแผดร้องดังโหยหวนเตียลักถูกฟันวางเอวขาดเป็นสองท่อนท่ามกลางหาโลหิตสาดกระจายซากศพทั้งสองท่อนกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง ปึงซ้องยี่พอฝันเตียลักในกระบี่เดียวค่อยละเลี้ยวร่างลงสู่พื้นสายตายามกวาดมองเห็นมังกรบินไร้เงาหน้าซีดเผือดเหงื่อเย็นเยียบไหลเรนลงมาฉุกคิดว่าผิดท่าไปถามพระองค์ว่า จูใต้เฮียเป็นไรแล้วหรือมังกรบินไร้เงาจูเห่ารู้สึกอาการชาด้านที่ปากแผล แผลลุกลามอย่างรวดเร็วต้องฝืนยิ้มกล่าวว่าเราถูกตะปูอาบยาพิษซัดทำร้ายปึงซ้องงี้กวาดตามองเห็นมือปีศาจทะเลทรายยังพัวพันกับลี้ป่าดังนั้นสืบปลาเข้าไปกล่าวว่าส่งเหลาล่าถอยไปดูอาการของจูใต้เฮียบข้าพเจ้าจะจัดการคนผู้นี้เอง มือปีศาจทะเลทรายขยับวูบวาบ ก็หลุดพ้นจากม่านกระบอกถอยปราดจากวง ลี้ป่าได้ยินเสียงแผลร้องฟังออกว่าเปล่งจากปากน้องที่สี่เตียลักถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นแค้นสันดานดุร้ายพันกำเริบ ตั้งใจปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามทวงถามหนี้บัญชีให้กับเตียลักเห็นมือปีศาจทะเลทรายล่าถอยจึงกระแทกไม้เท้าตามติดเข้าหา เพิ่งกระแทกไม้เท้าออกเห็นเงาคนไหววูบเงากระบี่สองวงแทงใส่ข้อมือที่ถือไม้เท้าของมัน กระบวนท่านี้จู่โจมในจังหวะเวลาพอดีเป็นที่สุดลี้ป่าไม่อาจไม่รั้งไม้เท้ากลับถอยกายไปสามก้าวปึงซองนี้พอสอดแทรกเข้าไปก็ยืนหยัดในตำแหน่งของมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า สีมิจฉาซี่ชวนหลงเหลือท่านเพียงคนเดียวท่านยังงมงายไม่รู้สำนึกอีกหรือลี้ป่าหน้าแปรเปลี่ยนไปตอบว่า เด็กน้อยว่าอะไรหรือปึงซองนี้กล่าวว่า เฮงเชงและเปาเจียที่บุกเข้าตึกในเสียชีวิตไปก่อนแล้ว เมื่อครู่เตียลักตายตามตอนนี้หลงเหลือท่านลำพังคนเดียวเท่านั้น ลี้ป่าขู่คำรามก้องกวาดไม้เท้าด้วยท่าห้วยเศร้าโชยกุลกวาดฟาดทั้งกองทัพใส่ปึงซองยี่ดังเกลือนใหญ่ ปึงซองยี่เห็นเช่นนั้นครุ่นคิดในใจคนผู้นี้นิสัยดุร้ายอำมหิตไม่อาจแก้ไขกลับกลาย พอได้คิดสะบัดกระบี่ออกประกายกระบี่คล้ายปลอดสีเงินแผ่ซ่าแทรกเสริมทุกแห่งหนชิงจู่โจมถึงตัวลี้ป่าก่อน ลี้ป่าพอฟังว่าสีมิจฉาซี่ชวน ล้มตายไป3 คนบังเกิดความคิดเสี่ยงชีวิตตวัดมือกระชากไม้เท้าขึ้นสูงลอยตัวขึ้นจากพื้น หลบเลี่ยงจากประกายกระบี่ขณะลอยอยู่กลางอากาศกวาดแกว่งไม้เท้าเหล็กกดกระแทกใส่ปึงซองงี้ดูดขุนเขาถล่มลงถมทับ ปึงซองงี้ตวาดเสียงเย็นชาว่า ท่านดุร้ายอำมหิตปานนี้ไม่อาจปล่อยปละละเว้น ตวัดมือขวาเสือกแทงกระบี่ออกด้วยท่าน้าเล่งซุกชิวมังกรพิโรธมุ่นเมฆ นี่เป็นท่าที่สี่ในเก้ากระบี่มังกรทะยานปึงซองงี้ตอนนี้จู่โจมในยามขุ่นแค้นอานุภาพจึงเกี้ยวกราดรุนแรงสุดเปรียบปาน ลี้ป่าเพิ่งควงไม้เท้ากระแทกลงมา ทรวงอกก็ถูกกระบี่แทงใส่ กลางอากาศปรากฏโลหิตฉีดกระจายเป็นฟูฝอย ลี้ป่าร่วงหล่นลงมาปะทะกับพื้นดังสนั่นหวั่นไหว ไม้เท้าเหล็กกระเด็นไปอีกทิศทางหนึ่ง กระบี่นี้จู่โจมถูกจุดชีวิตของลี้ป่าเห็นมันบิดกายคราเดียวก็แน่นิ่งสิ้นใจตาย สีไม่ฉาซี่ฉวนที่บุกรุกตึกสามมาก่อนแยงซีเกีย ล้วนถูกเข่นฆ่าสังหารสิ้น ปึงซองยี่สอดกระบี่ขึ้นฝักหันกายมายังมังกรบินไร้เงา เห็นมือปีศาจทะเลทรายประคับประคองมังกรบินไร้เงา อันเซียวเพียยืนอยู่ด้านข้างปึงซองยี่สาวเท้าก้าวปราดเข้าไปกล่าวว่าทรงเหลาอาการจูใต้เฮียเป็นอย่างไรหรือ มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า มันถูกตะปูอาบยาพิษทำร้ายเราจี้สกัดจุดรอบปากแผลพร้อมกับสกัดจุดหลับของมันปึงซองยี่เพ่งตามองเห็นมังกรบินไร้เงาหน้าซีดขาวอมเขียวสองตาพริ้มสนิท ได้ยินมือปีศาจทะเลทรายเอ่ยสืบต่อ เราต้องรักษาพยาบาลมันได้บัดดลดีที่สีมิจฉาซี่ชวนถูกเข่นฆ่าสังหารสิ้นบริวารที่หลงเหลือคงหลบหนีออกจากตัวตึกแล้วพวกเราล่าถอยเข้าห้องโถงเถอะ พลางประคองมังกรบินไร้เงาเข้าสู่ห้องโถง ปึงซ้องยี่อันเซียวเพียยืนรักษาการอยู่หน้าห้องโถงคอยป้องกันเหตุไม่คาดหมาย ยามนี้การต่อสู้รอบบริเวณหยุดชะงักลงทั่วทั้งตัวตึกกลับคืนสู่ความเงียบสงัดงันคาดว่าบริวารที่หลงเหลือของสีมิจฉาซี่ชวนคงหลบหนีไปหมดสิ้นแล้ว มือปีศาจทะเลทรายจัดเก้าอี้3 ตัวเรียงต่อกันให้มังกรบินไร้เงานอนเหยียดยาวบนเก้าอี้ ตรวจพบปากแผลล้วงครีมสีเงินจากอกเสื้อด้ามหนึ่งคีบตะปูอาบยาพิษที่ฝังอยู่บริเวณชายโครงออกมา จากนั้นล้วงขวดหยกจากอกเสื้อใบหนึ่งเทยาเม็ดออกมา2 เม็ดง้างปากมังกรบินไร้เงา หยอดยาเม็ดลงไปเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งบดเป็นผงโรยลงบนปากแผลเมื่อลงมือเสร็จสิ้นค่อยตบคลายจุดให้กับมังกรบินไร้เงา ชั่วครู่ให้หลังได้ยินมังกรบินไร้เงาระบายลมหายใจลืมตาขึ้นมา มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่าจูเฮียรู้สึกเป็นอย่างไรหรือมังกรบินไร้เงาขยับกายลุกขึ้นนั่งกล่าวว่า ขอบคุณซ่งเฮียยื่นมือช่วยเหลือ เราถอนตะปูอามยาพิษให้ท่านกลืนกินยาเม็ดขจัดพิษ แต่เกรงว่าในร่างยังมีพิษหลงเหลือ ท่านต้องโคจรพลังรีดเร้นพิษจากร่าง มังกรบินไร้เงาโพธิสัตว์รับทราบถามว่า ฝ่ายตรงข้ามเล่า สีมิฉาซี่ชวนเสียชีวิตในเงื้อมือน้องแซ่ปึงแซ่อานแล้ว ท่านโคจรพลังรีดเร้นพิษอย่างวางใจ เราจะออกไปสำรวจดูสภาพการเอง มังกรบินไร้เงากล่าวอย่างสำนึกตื้นตันว่า ขอบพระคุณของท่านทั้งสาม พระคุณของท่านทั้งสามขอจารึกซึ้งใจแล้ว กล่าวจบจัดแจงอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ ปริมตาโคจรพลัง มือปีศาจทะเลทรายหันกายมาอย่างปึงซองยี่และอันเซียวเพียกล่าวว่า พวกท่านพิทักษ์คุ้มครองมันในที่นี้เราจะออกไปตรวจดูสภาพรอบตึก จบคำถลานออกจากห้องโถง ผลการสำรวจพบว่าคนในตัวตึกเสียชีวิต3คน รับบาดเจ็บ5คนบริวารที่ร่วมทางมากับสีมิจฉาซี่ชวน บาดเจ็บล้มตายเกือบ10คน มือปีศาจทะเลทรายออกคำสั่งแทนมังกรบินไร้เงา ให้คนในตัวตึกรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บ บรรจุกลบฝังผู้ตาย เมื่อจัดการเสร็จสิ้นเป็นเวลาฟ้าสางสว่างแล้ว มังกรบินไร้เงาผ่านการโคจรพลังครึ่งคืน สามารถรีดเร้นพิษที่หลงเหลือจากร่างรอดพ้นจากขั้วอันตราย เพียงเคลื่อนไหวไม่สะดวก คราครั้งนี้คนในตัวตึกสามารถรอดพ้นจากมหันตภัย เพราะได้รับการช่วยเหลือจากปึงซองยี่และพวกทั้งสาม ดังนั้นมังกรบินไร้เงาสั่งคนจัดสุราอาหารเลี้ยงต้อนรับ ตัวเองร่วมน้อมสนองด้วย ระหว่างดื่มกิน มือปีศาจทะเลทราย ตักเตือนมังกรบินไร้เงานำครอบครัวโยกย้ายออกจากตัวตึก เพื่อหลีกเลี่ยงการรังควานล้างแค้นจากสำนักไตรธรรมะ มังกรบินไร้เงาสำนึกทราบว่าความดื้อรั้นของทิฏฐิไม่อาจพึ่งพาถือดี ดังนั้นรับปากตกลง มือปีศาจทะเลทรายและพวกเนื่องเพราะร้อนรุ่มใกล้เดินทาง สู่วัดเสียวลิ่ม ยี่ บนภูเขาทรงสัวหลังจากรับประทานอาหารจึงกล่าวคำอำลา มังกรบินไร้เงาเหนี่ยวรั้งไม่เป็นผล ได้แต่สั่งคนจัดม้าผู้พีสามตัว ส่งคนทั้งสามออกจากตัวตึกด้วยตนเอง มือปีศาจทะเลทรายปึงซองยี่และอันเซียวเพี้ยกล่าวคำอำลา มังกรบินไร้เงาพลิกกายขึ้นบนหลังม้าควบขับออกเดินทาง วันที่สี่ทั้งสามผ่านเมืองเซี่ยงเอี้ยง ข้ามลำน้ำฮั่นจุ้ย ย่างเข้าเขตมณฑลห่อหนำ พอเข้าเขตมณฑลห่อหนำพบเห็นชนชาวผู้ลิ่มในอภรณ์ประหลาดพิกลเร่งรุดเดินทางบนทางหลวงไม่น้อย คนเหล่านี้หน้าเคร่งขรึมสำรวม ดูท่าทีส่วนใหญ่มุ่งสู่หุบเขาทรงสัว อันเซียวเพียบริสุทธิ์ไร้เดียงสากระตือรือร้นสนใจ ต่อชนชาวผู้ลิ่มอาภรณ์แต่งกายประหลาดพิกล สนทนากับปึงซองยี่ตลอดรายทาง ทั้งสองควบม้าเคียงคู่อยู่ล้าหลังมือปีศาจทะเลทราย ดังนั้นมือปีศาจทะเลทรายไม่ทราบทั้งสองสนทนาว่ากันไร ตลอดรายทางไร้เรื่องราว วันนี้บรรลุถึงเมืองลื่อจิว จากที่นี้ถึงภูเขาทรงสัวใช้เวลาเดินทางเพียง1 วัน อันเซียวเพียจึงเสนอให้เดินทางสู่ทรงสัว ทั้งในยามวิกาล แต่มือปีศาจทะเลทรายไม่เห็นพ้องด้วย ให้ค้างแรมในเมืองลื่อจิวคืนหนึ่ง ทั้งสามสาวหาโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งพักพำนัก ล้างหน้าล้างตาเล็กน้อยสั่งสุราอาหาร มารองท้องรับประทาน จากนั้นอันเซียวเพียปลีกตัวไปพักผ่อนในห้องชั้นใน ปึงซองยีและมือปีศาจทะเลทราย อาศัยในห้องรับแขก โล่งกว้างทางด้านนอก โรงเตี๊ยมนี้ตั้งอยู่บนท้องถนนเงียบสงบ พอมืดค่ำไม่นานทุกที่ทางก็เงียบสงัดลง ยาม2 4 ทุ่ม พอผ่านพ้นมือปีศาจทะเลทรายยืดกายขึ้นปลุกเรียกปึงซองยี่กล่าวเบาๆว่า น้องเราทราบหรือไม่ว่าคืนนี้เรารั้งอยู่ในเมืองลี่จิว ด้วยจุดประสงค์ใด ปึงซองยี่สั่นศีรษะกล่าวว่า ผู้เยาว์คาดเดาไม่ออกแต่ทราบว่าท่านผู้เฒ่าต้องมีจิตเจตนาลึกล้ำเคลือบแฝง เราเพียงพบเห็นเรื่องน่าสนใจประการหนึ่งจึงรั้งอยู่ ในเมืองลื่อจิวเพื่อสืบสาวคลี่คลาย ปึงซองยี่งงงานวูบกล่าวว่า เรื่องน่าสนใจใดหรือรหัสลับของศิษย์พระกยาจก ปึงซองยี่ฉุกใจคิดกล่าวว่า พระกยาจกก็ถูกม้วนเข้าวังวนครั้งนี้ด้วยหรือศิษย์พระกยาจกกระจายทั่วแผ่นดินห้าจอมมารหาคิดครองความยิ่งใหญ่ในตรงวน ย่อมไม่ปล่อยปละละเว้นพวกมัน ปึงซองยี่ถามว่าซ่งเหลาตราเตรียมสืบเสาะอย่างไรหรือ ดูจากรหัสที่ทิ้งไว้แสดงว่าคืนนี้มีบุคคลสำคัญของพระกยาจก เดินทางมายังเมืองลี่จิวกำหนดให้ศิษย์พระกยาจกไปชุมนุมกันที่ศาลเจ้ากวนอูนอกเมืองทิศเหนือในเวลายาม3เที่ยงคืน ซ่งเหลาเป็นคนของพระกยาจกหรือไม่ใช่น้องเราไฉนเข้าใจเช่นนี้หรือปึงซองยี่กล่าวว่า เท่าที่ผู้เยาว์ทราบรหัสของแต่ละสำนัก มีแต่ศิษย์ในสำนักทราบได้ท่านผู้เฒ่าไม่ใช่คนของพระกยาจกไฉนล่วงรู้รหัสของพวกมันหรือ อย่าลืมว่าเราฉายามือปีศาจทะเลทรายหากต้องการทราบความลับของค่ายสำนักใด พวกมันก็อย่าคิดหมายปกปิดอำพรางเราที่แท้ท่านผู้เฒ่าขโมยฟังมา มือปีศาจทะเลทรายยิ้มพลางกล่าวว่าใกล้เคียงยิ่งหยุดเล็กน้อยจึงชักชวนว่าพวกเราไปกันเถอะกล่าวจบทะลวงออกนอกหน้าต่างโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ มือปีศาจทะเลทรายคล้ายคุ้นเคยกับทำเลในเมืองลื่อจิ๋วยิ่งนำปึงซองยี่พุ่งปราดปราดข้ามบ้านช่องห้องหับใบโฉมสู่นอกเมืองทิศเหนือ ไม่นานให้หลังออกจากประตูเมืองด้านทิศเหนือมา มือปีศาจทะเลทรายกวาดตาสำรวจมองพลันชี้มือไปยังดงไม้ข้า ขวามือกล่าวเบาๆว่า ศาลเจ้ากวนอูอยู่หลังดงไม้แถบนั้นพวกเราต้องระมัดระวังตัวอย่าให้ศิษย์พระกยาจกพบเห็น ปึงซองยีรับคำว่าผู้ยาวทราบดี ทั้งสองสำรวจชัยภูมิอย่างละเอียดจากนั้นปึงซองยีเสนอให้อ้อมดงไม้ไปกลับถูกมือปีศาจทะเลทรายปฏิเสธ ปึงซองยีขมวดคิ้วกล่าวว่าทรงเหลาพวกเราหากตัดผ่านดงไม้ไป เกรงว่าไม่อาจรอดพ้นจากหูตาพวกมัน มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า ไม่แน่นักในความคาดคิดของเราหน่วยยามในดงไม้น้อยกว่าทิศทางอื่นพวกเราหากสามารถคุกคามเข้าใกล้ดงไม้จากนั้นทะยานขึ้นยอดไม้โดยเร็วคงไม่ถูกพวกมันพบเห็น เนื่องเพราะพวกมันคิดไม่ถึงว่ามีคนกล้าตัดดงไม้เข้าไปอย่างเปิดเผย วาจานี้มีเหตุผลไม่ทราบพวกเราจะคุกคามเข้าใกล้ดงไม้อย่างไร มือปีศาจทะเลทรายถามว่า ด้วยวิชาตัวเบาของน้องเราสามารถทะยานคราเดียวไปไกลเท่าใด ประมาณ5 วาอย่างนั้นพอแล้ว ท่านคอยติดตามด้านหลัง เราอย่างกระชั้นชิด กล่าวจบพุ่งปราดไปเบื้องหน้าเห็นท่าร่างมันดุจขวัญจางเบาบางสายหนึ่งชั่วพริบตาล่วงหน้าไปกว่า10 วา ปึงซองนี้ไม่กล้าชะลอชักช้าทะยานติดตามไป ทั้งสองห่างจากดงไม้ประมาณ30 กว่าวา พอทุ่มเทท่าร่างโลดแล่นเพียงชั่วขณะก็โผล่พุ่งขึ้นบนยอดไม้ ทั้งสองใช้ตัวเบาเช่าเจียบป่วย เหินบินบนยอดหญ้าแต่อย่างปลายเท้าลงบนคาคบกิ่งไม้กระโดดปราดปาดอย่างรวดเร็ว ชั่วครู่ให้หลังตัดผ่านดงไม้มาโดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆปึงซองยี่รู้สึกประหลาดใจแต่มือปีศาจทะเลทราย ไม่อธิบายอันใดชักนำปึงซองยี่อ้อมมาถึงหลังศาลเจ้า ทั้งสองเพิ่งซ่อนกายบนต้นไม้ใหญ่ทางซ้ายมือของโบสถ์กลางในศาลเจ้ากวนอูพันจุดโคมไฟสว่างไสว ที่แท้พวกตนเดินทางมาถึงก่อนชนชั้นผู้นำของพระกยาจกมิเพียงยังไม่รุดมาศิษย์ที่รับมอบหมายให้จัดสถานที่ก็เพิ่งมาถึงปึงซองยี่ลอบหัวล่อคุ้นคิดในใจ ที่แท้ศิษย์พระกยาจกยังไม่รุดมาถึงพวกเรากับวิตกเกินกว่าเหตุ สายตายามกวาดมองเห็นขอทาน10 กว่าคนเดินพลุกพล่านอยู่ในโบสถ์วุ่นวายอยู่การจัดสุราอาหาร ปึงซองนี้เห็นเช่นนั้นครุ่นคิด ศิษย์พระกยาจกไม่พิถีพิถันการแต่งกายกลับถือสาอาหารการกิน ขบคิดถึงตอนนี้ได้ยินเสียงฝีเท้ากระทบโสต เห็นขอทานชราสี่คนเร่งรุดมาถึงหน้าซุ้มประตูม่านแม้เป็นยามวิกาลแต่ดวงตาแปลกข้างของขอทานชราทั้งสี่ทอประกายวูบวาบวาวับแสดงว่ามีพลังการฝึกปรือลึกล้ำกล้าแข็งยิ่งปึงซองนี้ไม่รู้จักขอทานชราทั้งสี่ขณะจะสอบถามมือปีศาจทะเลทรายพลันได้ยินเสียงทางลมปราณของมือปีศาจทะเลทราย กระทบโสตว่าน้องเราขอทานชราทั้งสี่เป็นสีผู้โสภักยาจกกับเร่งรุดมาโดยพร้อมเพรียงดูท่าหัวหน้าภักยาจกมาแล้วปึงซองนี้ไม่ทราบว่าหัวหน้าภักยาจกเป็นใคร จึงส่งเสียงทางลมปราณถามว่า หัวหน้าภักยาจกเป็นใครหรือ มันแท้คักน้ำเม้งชาวยืดจากขนานฉายามันเป็นน้ำหัวซิ่วขายขอทานปราดเปลือง ขณะสนทนาผู้โสทั้งสี่เข้าสู่โบสถ์กลางสุดนั่งเรียบร้อย ปึงซองงี้กล่าวว่า ทรงเหลาศิษย์พระกยาจกไฉนสงบปากคำไม่ส่งเสียงหรือ พระกยาจกมีกฎระเบียบเข้มงวดที่สุดแบ่งแยกลำดับรุ่นโดยเคร่งครัด สี่ผู้โสพระกยาจกเพียงเป็นรองหัวหน้าพรรคคนเดียวศิษย์พระกยาจกย่อมไม่กล้ากล่าวมากความ ปึงซองนี้พันชี้มือไปอย่างขอทานชลาไว้คราวขาวจรดอก ท่วงท่าสูงสง่าผู้หนึ่งกล่าวว่าผู้โสท่านนั้นมีบุคลิกสูงส่งยิ่ง นั่นเป็นผู้โสอันดับแรกฉายาโออีซิงโซ ขอทานเสื้อดำ ชุยใต้กง อีกสามท่านเล่า ขอทานชราร่างต่ำเตี้ยใบหน้ากลมเคราสั้นเรียกว่าเอ้ยปึงหึงเท่าเตี้ยแคระ องคุณลุ้นปลือวิชากำลังภายนอกกล้าแข็งที่สุดปึงซองยี่กว่าตา มองเท่าเตี้ยแคระแวบหนึ่งกล่าวว่า ผู้โสท่านนี้มีสีหน้าตลกขบขันคงเป็นคนตลกคึกขนองแล้วมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า มันนิสัยคึกขนองไม่สำรวมผู้ใดคบหากับมันรับรองเบิกบานใจ ชี้มือไปยังขอทานฉลาทางขวาสองคนเอ่ยสืบต่อ ขอทานชลาสวมชุดสั้นรัดกุมเรียกว่าคิมเล้งซิว หัดกล้ามาก่อนลกขี้คนถัดมาร่างผอมสูงสีหน้าเยือกเย็นเรียกว่าอิมเอี้ยงชิวมือบันเดาะกิ๊กอุ้ย คนผู้นี้กลอกกลิ้งแพรวพรายชนชาวบุริมล้วนหลีกลี่หนีห่างปึงซองยี่กล่าวว่า มันจิตใจคดโกงไม่เที่ยงธรรมหรือ นั่นกลับไม่ใช่เพียงแต่มันจิตใจลึกซึ้งไปชนชาวบุริมส่วนใหญ่เป็นลูกผู้ชายเปิดเผยห้าวหาญย่อมไม่ชมชอบคบหากับมัน ไม่ทันขาดคำเห็นขอทานวัยฉกรรจ์ผู้หนึ่งถลานเข้าประตูศาลเจ้าน้อมกายต่อผู้โสทั้งสี่กล่าวว่า ปังจูหัวหน้าพรรคมาถึงผู้โสที่นั่งขัดสมาธิอยู่ทั้งสี่พันผุดลุกขึ้นยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหว ขอทานฉกรรจ์นั้นล่าถอยออกนอกโบสถ์แม้แต่ขอทานในโบสถ์ ก็ถอยกายมาถึงมุมโบสถ์ยืนห้อยมือสำรวม ปึงซองยี่กวาตาไปยังประตูศาลเจ้า เห็นขอทานชราผู้หนึ่ง สาวเท้าก้าวประหลาดเข้ามา ขอทานชราร่างสูงเจ็ดเชี้ยสวมเสื้อยาวแค่เข่าเปลือยเท้าทั้งสอง ผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้ามอมแมมด้วยฝุ่นละออง มือถือไม้ไผ่สีเขียวด้ามหนึ่ง ผู้โสทั้งสี่ประสานมือกล่าวโดยพร้อมเพรียงว่า ขอน้อมพบปังจู ขอทานชลาโบกมือกล่าวว่า ท่านทั้งหลายลำบากมากแล้วหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ลื่อตึงจูหัวหน้าสาขาแซ่ลือ แห่งสาขาแคว้นตงจิวภาคกลางของประเทศมาแล้วหรือไม่ เสียงขาดคำในประตูข้างซ้ายมือปรากฏขอทานกลางคนผู้หนึ่ง สาวเท้าออกมาคุกเข่าข้างหนึ่งกล่าวว่า บริวารลือคุณขอกราบพบปังจู ปึงซองนี้ครุ่นคิดในใจ ที่แท้พระกยาจกมีสาขาที่แคว้นตงจิวนับเป็นสำนักใหญ่แห่งแผ่นดินจริงๆได้ยินหัวหน้าพระกยาจกคักเม้งห่วงกล่าวว่า ลุกขึ้นมากล่าววาจา ตัวเองย่อกายลงนั่งขัดสมาธิบนเบาะกลม กลึงกลางโบสถ์สี่ผู้โสที่สองฝ้าข้างก็ทรุดกายนั่งลง หัวหน้าสาขาแคว้นตงจิ๋วลือคุณกราบกราดิคราแล้วยืดกายขึ้นล่าถอยมาสองก้าวยืนห้อยมือสำรวม หัวหน้าพระกยาจกถามว่า ลือตึงจู้พบแต้ไต้เฮียผู้กล้าแซ่แต่หรือ ลือคุณกล่าวว่าเมื่อครึ่งเดือนก่อนบริวารพบหน้าแต้ไต่เฮียบครั้งหนึ่งแต้ใต้กลางฝากวาจาใดถึงเราหรือไม่แต้ไต้เฮียบฝากบอกว่าหากปังจู้เดินทางสู่เสียวลำยี่ทางที่ประเสริฐอย่าได้พบหน้าสุรางอสูรอย่างเปิดเผย หัวหน้าพระกยาจกตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า เพราะเหตุใดหรือ บริวารเรียมถามแต้ไต้เฮียบแต่แต้ไต้เฮียบเพียงฝืนยิ้มไม่ตอบคำ หัวหน้าพระกยาจกพึมพำว่าไม่ถูกต้องด้วยนิสัยใจคอของแต้ใต้กลางไม่บังควรซุกงามความในใจไว้ ปึงซ้องยี่ที่ซ่อนกายบนต้นไม้ถึงกับสถานเฮือกครุ่นคิดในใจ ที่แท้แต้ไต้เฮียบที่ว่าหมายถึงแต้ตัวแปะ มือปีศาจทะเลสายดูออกว่าปึงซ้องยี่พุ่งพล่านดานใจ รีบส่งเสียงทางลมปราณว่า น้องเราสงบเยือกเย็นไว้หากต้องการทราบข่าวคราวของแต้ใต้กลางรอสักครู่ก็ลอบไปสอหาลือคุณ ปึงซองยี่ไม่เห็นพ้องด้วยส่งเสียงทางลมปราณว่า ฉะไหนไม่อาจลงไปในบัดดลหรือตอนนี้บุคคลสำคัญของพระกยาจกกำลังหารือเรื่องสำคัญพวกเราหากปรากฏออกพบพานเท่ากับละเมิดข้อห้ามถือสาหัวหน้าพระกยาจกย่อมแปลพักต่อพวกเรา ปึงซองยี่ไหนเลยสงบจิตใจลงได้เบิงตาจ้องมองลื้อขุนเขม็งนิ่งปรารถนาใกล้กระโดดลงไปสอบถามข่าวคราวของแต้ใต้กลาง แต่เห็นหัวหน้าพระกยาจกโบกมือวูบให้ลื้อขุนล่าถอยไป เบือนหน้ามายังขอทานเสื้อดำชุยใต้โกงกล่าวว่า ชุยซือเฮียศิษย์ผู้พี่ ผู้น้องประหลาดสงสัยต่อคำบอกต่อแต้ใต้กลางยิ่งมิทราบท่านมีความเห็นสูงส่งอย่างไรหรือ ที่แท้ผู้โสอันดับหนึ่งขอทานเสื้อดำนี้เป็นสื่อเหียหัวหน้าพรรคยาจก ขอทานเสื้อดำกระแรมเบาๆกล่าวว่า แต่ใต้กลางเป็นคนเปิดเผยหมดจดตลอดเวลา ครั้งนี้ฝากวาจาต่อลื่อตึงจู ขอให้ปังจูอย่าได้เผชิญหน้ากับสุรางอสูรคาดว่าต้องมีสาเหตุเคลือบแฝง หัวหน้าพรรคยาจกโผล่ศีรษะคว้าตามาอย่างมือบันดอกกิ๊กอุ้ยกล่าวว่า กิ๊กสือตี ศิษย์ผู้น้องท่านมีไหวพริบปราดเปรี้ยว คาดการแม่นยำตลอดมาคงเข้าใจจิตเจตนาของแต้ใต้กลางกระมัง มือบัณฑิตกิ๊กอุ้ยกล่าวอย่างเฉยชาว่า ในความคาดคิดของเราเป็นไปได้สองประการสองประการใดหรือ ประการแรกสุรางอสูรมีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่าปังจูแต่ใต้กลางไม่อาจตัดใจเห็นปังจูซึ่งเป็นสายสนิทของมันพ่ายแพ้ในเงื้อมืออุสุรางอสูรจึงทัดทานไม่ให้ปังจูเสนอหน้าออกไป อีกประการเล่าใต้กลางต้องการให้บังจูซุ่มซ่อนสังเกตการลอบลงมือกำจัดสุรางอสูร หัวหน้าพรรคยาจกกล่าวว่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อลกซือตีศิษย์ผู้น้องแซ่ลกท่านเป็นผู้แนะนำแต้ใต้กลางรู้จักเรากับเรื่องนี้มีความเห็นอย่างไรหรือ หัดคร่ามังกรลกขี้ทอดถอนใจกล่าวว่าการก่อนแต้ใต้กลางเป็นบุคคลเที่ยงธรรมแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นอย่างไรไม่อาจทราบชัด ความหมายของท่านคือแต้ใต้กลางอาจแปรเปลี่ยนไปหรือแต้ใต้กลางแม้มีนิสัยเปิดเผยองอาจแต่หากตกอยู่ในห้วงความเป็นความตาย อาจยอมสยบต่อสุรางอสูร ไม่ทันขาดคำได้ยินเสียงตวาดก้องเงาร่างสายหนึ่ง คล้ายเหาะเหินจะลงจากฟ้าสาดพุ่งเข้ามาในโบสถ์กลาง ผู้มาเพิ่งหยุดยั้งยืนหยัดมั่นก็ตวาดว่า ผู้แซ่ลกท่านเองขาดเขากลัวตายกับกล่าวหาแต้ใต้เทียบ ในผู้โสภคยาจกมีบุคคลไร้อย่างอายเยี่ยงท่านนับเป็นที่ละอายนัก หัวหน้าพรรคยาจกและเหล่าผู้อาวุโสคิดไม่ถึงว่า มีบุคคลภายนอกล่วงล้ำเข้ามายังศาลเจ้า ยามแตกตื่นตระหนก ช้อนตาขึ้นกวาดมอง เห็นผู้มากลับเป็นบุรุษหนุ่ม อายุประมาณ20สวมชุดยาวเยี่ยงนักศึกษาผู้หนึ่ง ที่แท้ปึงซองนี้เห็นหัดคร่ามังกรลกขี้ยามเหยียบประนามแต้ใต้กลาง ไม่อาจสะกดกลั้นใจและรีบลงจากยอดไม้ทะยานเข้าโบสถ์กลาง